God morgon. Är du vaken än? Är du naken än? Du är
Nej,
Du är jättefin rosa ansikte.
mig igår.
Hur då?
Mm.
Hon jag dum. Får se.
Nej.
Nu ska jag ring till neurologen, psykolog. นี่ไง นี่รอโฮแล้วนี่ นี่รอโฮนี่ Jag ska jag skicka till neurologen, psykolog. นี่ไง
Mm.
Så söt du är. Fin. Rosa gris. Många grader idag. ไม่ได้แต่งหน้าเลย Har sån här jag gjorde hemma själv. Så den här gjorde jag hemma själv. Ja. เข้าไปดูละลดจาก 3,000 กว่าๆเนี่ยเหลือ 2,700 เนาะแล้วเขาก็เขียนว่าถ้าซื้อของมากกว่า1,000อ่ะก็ลดให้อีก200ก็เลยเอามาลองซิไม่มีตังค์อ่ะ ก็เลยต้องซื้อของถูกอ่ะนึกออกไหม นี่มันกลางเดือนนะเว้ย ซื้อแบบใช้เงินเก่งมากปีเนี้ยหรือว่าใช้เก่งตลอดก็ไม่รู้ก็เลยนะไหนเอาลองมาดูซิเพราะว่ายูล่าเนี่ยเขาขายอยู่2อย่างเนาะอันนี้มันเป็นแบบ 2,300 นะอีกแบบหนึ่งอ่ะ 3,000 กว่าวัตต์นะแบบนั้นก็แบบเกือบ 4,000 อ่ะราคาถูกที่สุด air condition ตอนนี้ก็คือราคานี้แล้วใช่ไหมถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอ่ะดีๆอ่ะยี่ห้อแบบคุ้นหูอ่ะก็ 4,000 5,000 ถึง 7,000 8,000 เลยก็เลยเอาอันอย่างนี้มาก่อนละกันเนาะ มา unbox กันละกัน อ๋อ หน้านี้เป็น Swedish Pro นะคะ ไม่น่าจะยาก เดี๋ยวให้พี่ติ๊กมาทำด้วยกัน แค่นี้ก็จะว่ากัน แต่จะไว้แถวนี้เนาะ น่าจะเอาไว้แถวนี้เพราะมันใกล้หน้าต่าง ต่างอยู่ตรงนี้เอง เพราะว่าต้องเอาแบบไอความร้อนออกจากทางหน้าต่าง